แมงดาเอาหัวจุ่มน้ำ ก้นชี้ขึ้น เรื่องเล็กๆ ที่ธรรมชาติสอนเฮา หากคุณเคยสังเกตแมงดาตามบึง หนอง หรือแหล่งน้ำจืด อาจเคยเห็นภาพแปลกตา แมงดาเอาหัวจุ่มลงน้ำ ขณะที่ก้นชี้ขึ้นเหนือผิวน้ำ หลายคนอาจคิดว่ามันกำลังเล่นท่าตลก หรืออาจเข้าใจผิดว่าแมงดากำลังประสบปัญหา แต่ในความจริง พฤติกรรมนี้เป็นวิถีชีวิตทางธรรมชาติที่แสดงถึงความฉลาดในการเอาชีวิตรอด กลไกการหายใจของแมงดา แมงดามีท่อหายใจอยู่บริเวณปลายท้อง เมื่อต้องการหายใจ มันสิดำน้ำเอาหัวและลำตัวจุ่มอยู่ใต้น้ำเพื่อหาอาหาร แต่ชูก้นขึ้นเหนือน้ำเพื่อให้ท่อหายใจสัมผัสกับอากาศโดยตรง นี่คือเหตุผลที่เฮ็ดให้แมงดาสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานโดยบ่ต้องลอยโตเทิงโตเหมือนแมลงน้ำชนิดอื่น การดำน้ำและเอาก้นชี้ขึ้นยังซ่อยให้แมงดาซ่อนโตจากผู้ล่าและโจมตีเหยื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ลูกปลาหรือสัตว์น้ำต่างๆ สิ่งที่เฮาสามารถเรียนรู้ พฤติกรรมเล็กๆ ของแมงดานี้สอนให้เฮาเห็นว่า แม้สิ่งมีชีวิตตัวเล็กก็มีความสามารถในการปรับตัวเพื่อเอาชีวิตรอด การชูก้นขึ้นเหนือน้ำเหมือนการใช้วิถีชีวิตธรรมชาติเล็กๆ เพื่อรับอากาศในชีวิตคนเฮา